สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้มีดาวยกย้ายนะครับ หลายดวงด้วยกันในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ แต่ก็ยังเป็นถือว่าเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ที่เรียกว่า ดาวพระพฤหัสเองเนี่ยก็น่าจะให้คุณกับดวงชะตาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็มารับชมรับฟังกันว่าเรื่องราวต่างๆนะจะมีอะไรเข้ามากระทบถึงลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมกันบ้างนะครับ ซึ่งดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับ ก็คือดาวพระราหูนะครับ ดาวพระราหูเองก็สถิตอยู่ที่ราศีเมษนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าอยู่ในเรือนสหัชชะของลัคนานะครับ ก็เรียกว่าจะมีความพัวพันอยู่กับสังคมเพื่อนฝูงนะครับ มีการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับดวงชะตาอยู่เรื่อยๆนะครับ ในช่วงที่ดาวประจำตัวนั้นอยู่ในเรือนสหัชชะของลัคนานะครับ และมีดาวมฤตยูกลุ่มร่วมอยู่ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าจะมีเกณฑ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรืออาจจะมีเรื่องที่จะต้องมีเรื่องของความสูญเสียนะครับ ทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงสังคมบางคน หรือเลิกคบกับใครบางคนไปนะครับ ตรงนี้และดาวประจำตัวเองก็อยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับ ในช่วง ต้นเดือนนะครับ ดาวพระศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับเรื่องของพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้องนะครับ หลักทรัพย์ต่างๆนะครับ ซึ่งดาวพระศุกร์เองเนี่ยมีตำแหน่งเป็นปะนะครับ เรียกว่าไม่ค่อยจะมีความมั่นคงสักเท่าไหร่ในเรือนของสหัชชะหรือสังคมเพื่อนฝูงนะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยอาจจะมีนะครับ มีปัญหานะครับ มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่เรียกว่าอาจจะเสียหายเรื่องทรัพย์สินต่างๆนะครับ บ้านหยวดยานพาหนะต่างๆ อาจจะมีการจะต้องมีการซ่อมแซมนะครับ ปรับปรุงนะครับ เกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วย ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คนที่เราเคารพรักนับถือนะครับ หรือเจ้านายของเราเอง หรือเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวในบ้านของเราเอง อาจจะมีเรื่องของการเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้นะครับ ของชาวลัคนาราศีกุม และดาวประจำตัวอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับ ซึ่งดาวพระพุธเองเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับ ก็อาจจะต้องระวังนะครับ อาจจะมีเรื่องที่ เกิดปัญหานะครับ กับบุตรหลานนะครับ บริวารของเราเอง หรือลูกน้องของเราเองเนี่ย อาจจะเกิดเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ในงานนะครับ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมเอง อาจจะต้องมีการเดินทางนะครับ เดินทางไกลเนี่ย เกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้ในดวงชะตาในช่วงที่ดาว ประจำตัวนั้นอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะครับ ในเรือนสหัชชะของลัคนานะครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ต่อไปครูพีจะพยากรณ์เป็นเรื่องๆไปให้กับชาวลัคนาราศีกุมได้รับชมรับฟังนะครับเรื่องแรกเลยคือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินก็คือดาวพระพฤหัสนะครับเรียกว่าดาวพระพฤหัสเองเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับเรียกว่ามีความมั่นคงนะครับมีการเงินที่เรียกว่าสามารถที่จะหาเงินหารายได้เข้ามาให้กับดวงชะตาเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับเงินจะไม่ขาดมือนะครับแล้วดาวการเงินเองในช่วงต้นเดือนอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารซึ่งดาวพระอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะคือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงการติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆทำให้เรื่องของการที่จะทำสัญญาเอกสารต่างๆหรือการติดต่อซึ่งมาให้ได้เรื่องของรายได้ต่างๆของชาวลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ นะครับไป ตลอดจนเกือบๆจะปลายเดือนมิถุนายนเลยนะครับก็คือในช่วงที่ดาว พระอังคารยังอยู่ร่วมกับดาวการเงินนะครับและดาวพระอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับเรื่องของกัมมะนะครับคือเรื่องของการงานต่างๆของชาวลัคนาราศีกุมเองทำให้เป็นการตอกย้ำว่าเรื่องเงินเรื่องรายได้ของชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะได้มาจากเรื่องของการงานการทำสัญญานะครับการติดต่อประสานงานต่างๆเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้นะครับเกือบตลอดทั้งเดือนเลยจะทำให้ได้เรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาถึงตัวชาวลัคนาราศีกุมได้อย่างแน่นอนนะครับ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของการงานโดยตรงดาวการงานก็คือดาวพระอังคารนะครับ ดาวพระอังคารในช่วงต้นเดือนนะครับเรียกว่าอยู่ใน เรือนกระดุมพระของลัคนานะครับงานอยู่ในเรือนของการเงินนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสแล้วก็ดาวพระเกตุด้วยนะครับทำให้เรื่องของงานเนี่ยบ่งบอกว่าจะมีงานที่ค่อนข้างจะ มี เสถียรภาพนะครับมีความมั่นคงที่ทำงานมาให้ได้เรื่องของรายได้ต่างๆนะครับได้เป็นอย่างดี งานนั้นจะมีความเกี่ยวข้อง ทำให้เกิดผลสำเร็จต่างๆมีความมั่นคงเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับมีงานที่จะต้องมีการติดต่อประสานงานนะครับกับคนต่างถิ่นต่างแดนหรือทางไกลเกิดขึ้นได้ในช่วงแต่ต้นเดือนนะครับไปจนถึงวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับตรงนี้ ของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับเรียกว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็หลังจากวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเนี่ยนะครับดาวการงานจะมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตรด้วยนะครับตรงนี้อยู่ในเรือนของตัวเองเรียกว่าการงานนะครับจะมีความมั่นคงนะครับจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเองเป็นคนที่เรียกว่าจะมีหน้ามีตานะครับอยู่ในหมู่สังคมเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็จะได้ทำงานที่เรียกว่าอาจจะเป็นงานใหม่ๆเกิดขึ้นในดวงชะตาและก็บางคนมีเกณฑ์ที่เรียกมีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานเกิดขึ้นได้หลังจากวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับตรงนี้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมนะครับเรียกว่าเกณฑ์ของสุขภาพในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีกับดวงชะตานะครับไม่มีดาวดวงใดนะครับที่จะเรียกว่าเข้ามาเบียนลัคนาทำให้เกิด ปัญหาด้านสุขภาพเกิดขึ้นได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ของสุขภาพที่ดีแต่ว่าสิ่งที่ครูพีได้บอกไปเนี่ยอาจจะต้องระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ของเราในบ้านนะครับอาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งเรื่องราวตรงนี้จะเกิดกับคนรอบๆตัวของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับแต่ว่าตัวชาวลัคนาราศีกุมเองถือว่าอยู่ในช่วงที่ร่างกายสุขภาพยังมีความมั่นคงมีความแข็งแรงอยู่นะครับตรงนี้ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยดาวคนรักคู่ครองก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับคือในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็เรียกว่าสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ ค่อนข้างเรียกว่าดีกับดวงชะตานะครับส่วนหนึ่งนะครับอยู่ในเรือนของพันธุของลัคนา ทำให้ชาว ลัคนาราศีกุมเองคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเรียกว่าความรักจะมีค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะครับมีความ เข้าอกเข้าใจกันนะครับมีการทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างร่วมกันร่วมกับครอบครัวใหญ่ร่วมกับเครือญาตินะครับเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาแล้วก็หลังจากวันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยดาวพระพุธก็มีการยกย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุมด้วยนะครับตรงนี้ดาวพระพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเนาะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือน มรณะด้วยนะครับทำให้เรื่องราวของความรักของชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยนะครับจะมีเรียกว่าจะมีความรักที่มีความราบรื่นมีความสนุกสนานมากขึ้นมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะครับร่วมกันไปหาญาติพี่น้องใน ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างจังหวัดเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับของชาวลัคนาราศีกุมสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากวันที่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยดาวคนรักคู่ครองจะมีการยกย้ายนะครับเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับตรงนี้เรียกว่ามีการยกย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะของลัคนาทำให้เรื่องราวความรักเนี่ยเรียกว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีความสุขนะครับมีกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำร่วมกันหรือได้เริ่มต้นที่จะทำ อะไรใหม่ๆร่วมกันกับคนรักคู่ครองเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับตรงนี้เรียกว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเลย ส่วนคนโสดนะครับเรียกว่า ดาวคนรักคู่ครองอยู่ในเรือนพันธุของลัคนาก็เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีนะครับ การได้พบเจอนะครับกับ คนรักนะครับที่ มีการแนะนำมาจากญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงหรือมีการพบรักในหน่วยงานองค์กรขนาดใหญ่เกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับแล้วก็หลังจากวันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยเรียกว่าพอดาวพระพุธมาอยู่ร่วมกับดาวคนรักคู่ครองของคนโสดนะครับดาวคู่นี้ก็เรียกว่าเป็นดาวคู่วิชาการซึ่งกันและกันทำให้ชาวลัคนาราศีกุมคนที่เป็นคนโสดมีเกณฑ์ที่ได้พบรักนะครับกับคนที่เรียกว่าเป็นคน ต่างถิ่นต่างแดนมีโอกาสที่จะเจอคนที่อายุน้อยกว่ามากๆนะครับหรือคนที่เรียกว่ามีอายุมากกว่ามากๆไปเลยนะครับตรงนี้มีเกณฑ์ไปได้ทั้งสองอย่างนะครับหรือจะได้พบเจอคนที่อายุน้อยแต่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะครับเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเองและเมื่อดาวคนรักคู่ครองยกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับเรียกว่าอยู่ในเรือน ปุตตะของลัคนาทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะมีการเริ่มต้นนะครับเรียกว่ามีความรักใหม่ๆเป็นความรักที่เรียกว่าเป็นความรักแบบหนุ่มสาวนะครับวัยรุ่นความรักแบบหวานชื่นนะครับทำให้ความรักนั้นเรียกว่าเบ่งบานเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมที่เป็นคนโสดนะครับแล้วก็หลังจากวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนด้วยดาวพระพุธเองยกย้ายตามดาวคนรักคู่ครองมาอยู่ร่วมกันอีกและได้ตำแหน่งเป็นเกษตรในเรือนปุตตะของตัวเองจะทำให้เรื่องของราวของความรักเนี่ยมีความมั่นคงมีความหวานชื่นเพิ่มเติมมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับของชาวลัคนาราศีกุมนะครับตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ ครูพีอาจจะต้องเตือนชาวลัคนาราศีกุมไว้ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะต้องนะครับระมัดระวังปัญหานะครับในช่วงปลายปลายเดือนที่ดาวพระอังคารนะครับยกย้ายนะครับ จาก ราศีมีนนะครับเข้าสู่ราศี เมษนะตรงนี้อาจจะต้อง ระมัดระวังเรื่องมือที่สามนะครับเข้ามาผัวพันผัวพันกับชีวิตครอบครัวอาจจะทำให้เรื่องความรักความรักเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างกระทบเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาตรงนี้ก็ฝากเตือนระมัดระวังไว้นิดนึงครับของชาวลัคนาราศีกุม คำพยากรณ์ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำพยากรณ์นะครับโดยรวมของชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมิถุนายนนะครับยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ครูพีหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดติดตามครูพีไว้เดี๋ยวในช่วงต่อไปครูพีจะนำเกร็ดความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของทักษะอายุนะครับมาให้กับผู้รับชมผู้รับฟังที่ติดตามครูพีเนี่ยได้รับชมรับฟังกันว่าสามารถที่จะดูได้ว่านับได้ว่าในปีแต่ละปีเราจะมีเรื่องดีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับดวงชะตาเป็นไปในทางไหนอย่างไรเป็นการดูดวงของตัวเองคร่าวๆนะครับว่ามีความดีร้ายเป็นไปยังไงยังไงก็ฝากติดตามครูพีไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวครูพีจะนำมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ